ดอกรุ่นนี้พอดีงามเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องจูมก็ได้ค่ะ ถึงป่าให้อย่างน้อยสัก 5:30ที่ไหนได้ตื่นมาก็6 โมงแล้วครับ เลยทุกคนตรงเนี้ย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 11 แล้วนะครับ เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2566 ครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าล่อเห็ดหมายเดิมครับ ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็หมาสุดๆครับผม เห็ดปวกครับผมเห็ดปวกน้ำแกงเห็ดปวกข้าวดอออกเป็นหนามๆอยู่ครับออกล้อมโพนเลย มหันมากม่วนมาก วันนี้ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียก็ตั้งใจจะมาเร็วครับทุกคน หลงตั้งนาฬิกาปลุกครับตื่นมาอีกที6 โมงกว่า ก็เลยมาถึงป่าก็ประมาณ7 โมงแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปรอลุ้นครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดปวกอีกหรือเปล่า ไปครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ
มาโลดก็มาโลดเนาะ
หมูแรกแหกหมานของวันที่11 ตุลา มาโลดก็มาโลดครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปีย ไม่ได้มาเร็วซ้ำพี่น้อง
อันนั้นไม่ใช่
เอาไม่ใช่หรอ บ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้มาเร็วเด้อตอนแรกกะว่าจะมา ถึงป่าให้อย่างน้อยสัก 5:30ที่ไหนได้ตื่นมาก็6 โมงแล้วครับ บ่าวไทยกับสาวเปียรีบลุกรีบวิ่งกรอกน้ำแต่งตัวกันเลย หลับไม่รู้เรื่องเลยครับ บ่าวไทยไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วย ถ้าตั้งนาฬิกาปลุกก็จะตื่นอยู่ครับ โอ้ดอกขายาวเด้อพี่น้อง แต่ว่าขาไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่างามเริ่มไม่ได้เล็กขนาดนั้น
ปวดเข้าไปข้างในเอาข้างหลังเขาเปียกก่อนก็ได้
โอ้ยเนาะ
เด้ ออกเป็นหยุ่มเป็นหย่อมเด้
ลุกด้วยเลยทุกคนตรงเนี้ยออกเป็นหย่อมเป็นหย่อม แต่ขายาวเนาะ
ค่ะดี
พี่
อยู่ฝั่งนู้นมา
โอ้ รกมากเลยทุกคน ถ่ายลำบากลำบากครับ เนี่ยละสาเหตุที่เวลาเพาะเห็ดเวลาได้เห็ดหลายๆจะว่า ไม่ได้คลิป เป็นแนวนี้ใช่ไหมครับทุกคน ออกลูกๆ ออกเป็นแปลงก็ยังใครครับ เหลือแค่ตรงนี้แล้วบอที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าจะหมาอีกหลายเติบหรือเปล่าวันนี้ หมูเรียกแหกหมาเนอะ มาครับ ดอกรุ่นนี้พอดีงามเนาะ
ค่ะ
ไม่ต้องจูมก็ได้ครับไม่ต้องเป็นลูกกระสุนก็ได้ทุกคนนี่เอารุ่นนี้นี่ กำลังโกบๆนี่ กำลังงะๆงูดอกนี้ขายาว เป็นหย่อมครับทุกคน ห่างๆเนาะวันนี้
ค่ะ จะพอหมู่ใหญ่บ่บุ ดอกนี้คืองามแท้
ผึ้งขาลายครับ เห็ดแดงหนาครับ เห็ดอืดขนาดเลยครับทุกคน เดินไปไหนก็ไม่มีเห็ดปวก จะล้อกลับบ้านแล้วล่ะครับ ผึ้งน้ำอ้อยครับ ก่อแดงครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยกับสาวเปียวันนี้ครับทุกคน ก็หมานอยู่ครับทุกคน ได้แกงใหญ่เติบอยู่เด้อ ประมาณ2ขีดเนี่ยแหละครับทุกคน2ขีด3ขีด แล้วก็ได้เห็ดก่อแดง เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งดำ เห็ดแดงหนา เห็ดแดงเล็ก เห็ดขาวดิน ที่หมานสุดๆก็เห็ดก่อแดงเนี่ยนะครับ จักออกยังไงครับทุกคนเห็ดนี่ แต่ก็ได้ดอกงามๆอยู่เด้อ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็เป็นบ้าตามหาลูกกระสุนครับ บ่าวไทยจะเล่าให้ฟังว่าที่ที่บ่าวไทยกับสาวเปียจอบทุกวี่ทุกวันนี่ครับจอบอยู่2-3วันนี่ไม่ออก วันนี้มานี่บ่าวไทยกับสาวเปียขึ้นทางข้างล่างป่าเลยนะครับ ทุกคนไปโผล่แถวดอนห้วยโดนแถวป่าบนเลยหนุนที่ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียได้เก็บบ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้มาทางขึ้นป่าปกติแบบที่พ่อแม่พี่น้องขึ้นมาทุกวันนะครับ บ่าวไทยกับสาวเปียเลาะขึ้นซอยแรกเลยนะซอยดินทรายซอยแรกนะครับ ขึ้นไปข้างบนเลยไปป่าบน เหลือใจขนาดครับทุกคนวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียกลับลงมาทางเดิม ลองมาจอดดูเขาเขี่ยเป็นหมุนๆเวิ้งบักใหญ่ครับทุกคนเพราะว่าปีกายนี่บ่าวไทยกับสาวเปียได้เก็บบักหลายหนึ่งครับออกหนาๆออกมีจะดอก ขาใหญ่ๆครับ ตรงนั้น ตรงแถวตรงป่ายางเพื่อนนะครับป่ายางของคนบ้านหนองเม็กเนี่ยครับตรงทางขึ้นป่าตรงซอยยายไก่ตรงซอยดินทรายหน้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่มาก็น่าจะรู้กันอยู่ เป็นมุนๆอยู่บ่าวไทยกับสาวเปียเหลือใจขนาดครับจอบดูทุกวันเจ้าของ แถวนั้นมัน ดอกสมบูรณ์ดอกใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้คลิป ของบ่าวไทยกับสาวเปียก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ ทุกคน เพราะว่าเห็ดนี่บ่าวไทยกับสาวเปียเดินจนว่าเดิน2-3ดอนไม่ได้เห็ดพ่อดอกครับ แล้วก็จะมีบางช่วงบางตอนที่แบบว่า เจอเห็ดปวกแต่ว่ามันรกครับทุกคน แต่ว่าก็ไม่หลายเท่าไหร่หรอกประมาณ5ดอก10ดอกเนี่ยนะครับ แต่ละที่บ่าวไทยกับสาวเปียก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ก็คอยรอลุ้นค่อยว่ากันใหม่ครับทุกคนพรุ่งนี้ว่าบ่าวไทยกับสาวเปียจะได้จะมาหรือเปล่า เอาละครับทุกคนคลิปผมนี้ก็คลิปของวันที่ 11 นะครับเดือนตุลาคมปีพศ 2566 นะครับ พิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลได้ขาอำเภอบุญชลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกผมนะครับ และก็เพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ